ความสมบรกเท่านั้นมันก็เสียตัวของมันอีกเราดีอยู่เสมอหาวเราไม่ดีใครจะชมเธยขนาดไหนก็เธอมันก็เท่าเดิมเหือนี่อยู่ที่ตรงนี้เรื่องศาสนาเรื่องความจริงเป็นสำคัดไหนที่มันถึงไม่ได้เลือกทปฏิบัติตลาะแ่นแหละหาความจริงจังไม่ได้ถุจะมาพูดให้ฟังเรื่องหลักการภาวนาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เงียบนั่นไม่เรื่องอะไรเลยเป็นเพื่อนอะ ของจริงมีอยู่ประจําแท้ๆในกายในจิตของตัวเองสอนก็สอนลงที่นี่ที่ของจริงซึ่งควรจะพินิจพิจารณาคว้าตามหลักความจริงให้เห็นขึ้นมารู้ขึ้นมาดังพระจีจากลาสาวกทั้งหลายท่านทรงบำเพ็ญมาและบำเพ็ญมาทำนี้จากหลักปัจจธรรมความจริงอยู่ที่นี่ขุดค้นลงที่นี่มันไม่รู้ได้หรยอมันต้องรู้ไม่มีเรื่องสมัยการสถานที่อันใดที่จะมาอีบความบังคับ ปฏิบัติาเครื่องเงินเมันถูกต้องดีงามของผู้ปฏิบัติดีอยู่แล้วให้แค่ค่าจาบผลที่จะผลได้รับมากน้อยตามกําลังข,ของตนหลกการปฏิบัติเป็นของสําคัญไปตื่นลมตื่นแล้งนี้่ศาส,สนามีแตนะ่ลมนะลมปากเลียนกจนปากจะฉีดแล้วได้ลมม,มันมาก็มาอวดน้ําลายกัน เหมือนสุนักษักกัดกันหนึ่งน้ำลายพุ่งหนึ่งกัดกันเอาจำแต่ชื่อของกิ่ลสหตัณหาอาสวะรจำชื่อของอัตของธรรมของมาผลนิพพานได้แต่ชื่อเนั้นกวัดตัวรู้รตัวฉลาดยิ่ลใตัวเดียวไม่หลุดลอยออกเลยหัวใจมันร้อนยิ่งกว่าภูเขาไฟทั้งโลกไม่เห็นโทษของตัวเองบ้างเลยเรื่องนีเพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นแริยาตปฏิบัติ ปฏิเวศนี่ทำสามประการนี้เกี่ยวเนื่องกันปริยัติได้จากการศึกษาอย่างน,อน้อยเบื้องต้นเข้าปุชญายักให้อวาสสั่งสอนแล้วนั่นคือปริยัติเอเซาลูมานัคฆาดันตาตะโจตะโจดันตาน้าฆาลูมานเอเซาผมผลิภัณฑ์หนังเป็นต้นแล้วก็ย้อนกลับมาให้พิจารณาอาการเหล่านี้ คอยหน้าถอยหลังจนเป็นที่เข้าใจด้วยความมีสติด้วยความจงใจทําอย่างจริงจังน,นี่แหละคือเปิพิะญาเปิดมรรคผลนิพพานนี่แหละคือเครื่องปราบพิเรพิเรศมันชอบยึดชอบทุติยมตงน,นี้นี่ก็ปฏด้ยาจากนั้นเรกลุกขโมลเราเส้นนาสนังสอนอยู่แล้ว ยิ่าจะประประชาตัถบุญยาวชีวังอุซาโหเกเรนอยู่เป็นตน้นพรมาชาสม,มุนแล้วให้เธอท่้นหลายไปเกิดอ,อยู่ตามยุคขมูลล้มไม้ชาตาแต่เขาว่า,าไปเรื่อยตามทำเนือ้อผ้าในป่าโลกพงไพ่เสน่ห์จะเป็นที่สะดวกตายสบายใจในการบำเพ็ญสมณธรรมให้อ,อยู่ในสารฉะนั้นและทําคมอุสาพยายามนี้ตลอดชีวิตเธอนั่นนี่คือไปปริยตัตได้เรียนมาแล้วทุกคนจากวิถัย ทำไมไม่ทราบว,ว่าปริยัตคืออะไรจากนั้นก็ปฏิบัติตามเสียสาลงมานะขาตัท่านนั้นดันังตาตะโจท่านพินจารณาอย่างไงเอาพิจารณาลงไปที่ผมมันเป็นยังไงความสปปกปกรกโสมมม่องมันใครทำไมถึงเทิดทูนมันนักหนาเชิดชมเชยมันนักหนาเพียงตกลงไปหาอาหาร ซึ่งเป็นที่รับทานเท่านั้นเส้นเดียวนั้นกับขยะขยะงกันมันเป็นยังไงมันถึงเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นของดีของสกปรกของสะอาดท,ทําไมจึงต้องเป็นอน้าขยะขยะแข่งกันทาไมคือนั่นแต่หมดนั่นเป็นไรที่เกิดที่อยู่เป็นง่ายผมขนมันอยู่ในที่สกรปรกเกิดจากที่สกรปรกในร่างกายนี้เป็นบอยอยอย่อแห่งความสกรปกกรกแกกองแห่งความสกรปรกทั้งสิ้นปฏิปูนโสโครทั้งนั้น แล้วสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาจากสถานที่นั้นตัวมะเด่นก็เป็นตัวปฏิกุลโสโครดอยู่แล้วพิจนารณาไปเห็นต่างทุกทีเล็บคือดูเอาฟันก็กระดูกนั่นแหละตัวสกป,ปรกต้องล้างอยู่เรื่อยงั้นเหม็นฟันหน,นังมันหุ้มกระดูกอยู่นี่พอดูกันได้เนื้นวก็หลงกันด้วยหนังนี่เท่านั้นนะบางอืม นายงงโลกประวัา,าดได้ยังไงเมื่อมันหลงแค่นี้หนังที่ถืเติดสารปั้นยอว่าส,สวยงามว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นัตรูเป็นบุคคลถ้านหาความจริงอย่างนั้นไม่ได้มี่แต่ความจริงในแบบกะว่าธาตุกระว่าขัน่านนี่ภาคปฏิบัติพิจารณาเห็นตามความจริงนี่พิจารณาไม่หยุดไม่ถอยทําไมจะไม่รู้ It, อิอยาปล่อยมันไปที่อื่นเคยปล่อยมาพอแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรบ้างเราควรจะนำมาบวกมาลบก,กันตั้งแต่วันเกิดมามันเคยคิดเคยปรุงเรื่องอะไรตั้งแต่จะไม่บวชปล่อยจิตปล่อยใจจนเสียเนื้อเสียตัวไปมีมากมายเสียผู้เสียคนเพราะการปล่อยใจแต่ที่เวลานี้จะเราจะรักษาใจให้เป็นของมีคุณค่าอันใดที่ไม่ดีสํารอกปอกออกจากใจ ใ,ใจรับความสงบร่้อง,อองเย็นเพื่อการปฏิบัติแตพาะย่างยิ่งเราเป็นนักบ,บวชอยู่แล้วนี่มีหน้าที่ที่จะต้องพึ่งปฏิบัติตามหน้าที่ของตอนตามความมุ่งม,มั่นของตอนที่คิดไว้พิจารณาเห็นชัดเจนเนี่ยอันไหนอาการใดที่ที่เหมาะสมไม่ว่าแต่เพียงผมผลและฟันหนังนเนื้อเอ็นกระดูก และอื่นๆที่มีอยู่ในร่างกายนี้เหมาะสมอาการใดกําหนดพิจารณาอาการนั้นเป็นอารมณ์ของใจได้ทั้งนั้นที่ท่านบอกไว้มันจากกาาานักปัญจกกรรมฐานพอกรามฐานมีหนังเป็นที่ห้าอยู่เป็นต้น,นอยูครอบไว้หมดเลยพอถึงหนังหยู่เ,เวลาไม่พอในการรวมสั่สอนกุณบุตรขณะที่บวชอันมีสอนหนึ่งแค่นี้จากนั้นก็อธิบายต่อไปถึงเรื่องอาการสามที่สองมันเป็นอาการอาการอาการรวมเข้าก็ เรียกว่าสัตว์ว่าบุคคลก็เรียกกันไปอย่างนั้นแหละมันมีความจริงที่ไหนเร่ามาถือมาจริงมาจังมาถึงจัดเป็นบุคคลเป็นหญิงเป็นชายของของสายของนามแล้วก็ปกขนาดไหนก็มาเสกสรรปั้นย่อเอาฝืนความจริงมันกันมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนนล้วดิเอาความสุขความสบายความเบาอกเบาใจมาจากที่ไหนเพราะฉะนั้นท่านถึงได้เปิดเผยถึง่งนี้ด้วยถ้าจากบรรยากาศธรรมฐานพิจารณาแยกแยะดูให้ดี ออกจากนั้นก็เข้าถึงเนื้อถึงเอ็นถึงกระดูกมามามหัศยาจตับพังผืดอไตปอดไซใหญ่ไซน้อยอาหารใหม่อาหารเก่าทิ่น้ำมันแลกไปหมดเป็นไรทมันหนีไปไหนจิตปล่อยไปไหนก็ปล่อยไป,ไปแล้วมันมีแต่ความยิ่งใหญ่วุ่นวายนำมาสู่ตัวเองเพราะการปล่อยใจีการรักษาใจจะมีความทุกขาลำมาขนาดไหนก็เป็นความทุกข์เพื่อจะถอดถอนยิ่งเด็ดศาสนาเสวัสดุเป็นตัวค่าสิทุกอันนี้ทุกมีคุณค่าไม่ทุกอย่างแบบลอยๆนำไฟมาเผาเราอยู่เฉยเฉยเหมือน ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการล่อยใจนันขิดกันตรงนี้ทุกข์เพราะการรักษาใจกับทุกข์เพราะการต่อยใจเป็นยังไงเทียบกันสิทุกข์เพราะการก,การล่อยใจนี่เป็นเรื่องของที่เดืดตันหาสภาวะุดลากไปปล่อยไปตามตามันคล้อยไปตามมันแล้วผลทุกข์เข้ามาเผาลงหัวใจไม่มีหยุดจอนมันมีอียาบทเดินเดินนั่งนอนมีแต่ฟืนแต่ไฟเป็นอันเป็นผลเกิดข,ขึ้นจากการต่อยใจความทุกข์ในการบังคับบัญชาจิตใจให้อยู่ใน ร่องรอยในกรอบถึงทำเพื่อจะถอดถอนจดเดียซึ่งเป็นตัวข่าส่อสัมพันนี้จะทุกขนาดไหนทุกขนาดไหนสุขก็จะเกิดขึ้นขนาดนั้นนี่เป็นความทุกข์ที่มีคุณค่าเป็นความทุกข์ที่ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นจนเป็นที่พอใจควรควรรับทุกอันนี้ควรสู้ไม่ควรถอยอเป็นลูกศิษย์ตถาภนตมุ่งต่อวาคคีนิพานนีอะไรที่ประเสริฐเลิศโลกในอันนี้ ในสามโลกธาตนุนี้ก็ฟังเรื่อยเฮ้ยจังทุกข,ข,ข์ังหน้าตาครอบไปหมดแล้วเราจะหวังเอาอะไรเป็นที่พึ่งมีแต่จิตดวงเดียวที่จะแก้ให้ออกเรียบร้อหาความช่วยเหลือจากเราอยู่ตลอดเวลาเรายังไม่ามามทราบเลยกิเลสประเภทนั้นเข้ามาเหยียบย่ำกิเลสประเภทนี้เข้ามาเหยียบย่ทำทําลายอยู่ไม่หยุดไม่ถอยทั้งวันทั้งคืนยืเนเดินน,น,นั่งนอนกิเสเว่าจิตใจมีความทุกข์ความลําบากเพราะสิ่งเหล่านี้ย่ำยี หาสิ่งเรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเราผู้เป็นเจ้าของคือสติปัญญาเป็นทั้คันมีความเพียนเป็นเครื่องหนุนที่จะช่วยเหลือจิตใจให้รับความสงบไม่ถูกสิ่งน,นี้ฉุดลกเหยียบย่ำทำลายเสียทั้งวันทั้งคืนอยู่เดินนั่งนอนโดยท่ายเดียวหินเมื่อได้รับการบังคับบัญชาการรักษาการบำรุงอยู่เสมอต้องมีวันหนึ่งจะต,ต้องอย่างเข้าสู่ความสงบ มันหนีกำลังของมากไม่ได้มากคือสติเป็นสำคัญความเพียรหนุนอยู่ตลอดเวลาความอดความทนทุ่มลงไปเลยเราเอาความอดความทนไปทุ่มแต่อย่างอื่นเราทุ่มมาพอแล้วเกิดประโยชน์อะไรเดี๋ยวนี้เราเวลานี้เราจะเอาความอดความทนความพยายามทุกสิ่งทุกอย่างในอิทิบัติทั้งสี่ 4, คือฉันทาวิยะจิตตาวิมางสามมุ่งเข้ามาสู่จุดเดียวนี้เอาทุกข์ก็ทุกข์ตายก็ตายด้วย,ย,ย,ยความเพียรไม่เป็นไร เราสวดกุศลาให้เราอยู่แล้วไม่จําเป็นจะต้องกลัวว่าใครจะมาสวดกุศลาให้เอ,า,เอ,า,เอา,าที่เอาให้ได้สวดกุศลากิเดสเป็นไรถ้าเรามีกุศล,ล,ลาแล้วกี่เดสต้อ,องตายถ้าเราไม่มีกุศลาแล้วอะกกุศลานั่นที่เดสเหยียบย่ำทำลายเผาเราตลอดเวลาเผาทั้งเป็นนี่แหละกิเดสมันเผามาตั้งแต่วันเกิดออกขะนั้นก็เผาไปพบน้อยพบใหญ่เผาไปทุกพบทุกชาติไม่หยุดไม่ถอยเมืเป็นที่เดชเผาเรา เราไม่ไไเคยจะเผาเกลเลสสัก,กทีนี่เราพยายามจะเผาเกลเลดด้วยกุศลธรรมมาคือความเฉดเดียวฉลาดถ้าติปัญญามีเท่าไหร่ทุมลงไปทุวกข์กับทุกข์โลกนี้เกิดมาในท่ามกลางแห่งความทุกข์จะเอาความสุขความสบายโดยที่ไม่ประกอบเหตุอันใดเลยอยู่เฉยๆให้เป็นความสุขขึ้นมานี้มันได้อย่างไรไม่ใช่คติธรรมดาเราเป็นนักโลกต้องเอาไม่ถอย ลองพิจารณาตามที่ว่านี้มันจะไปไหนพ้นไปไหนได้หรอถ้ามีความจริงจังกับการพิจารณาจริงจริงต่อสู้กันด้วยสติปัญญาต่อสู้อดทนตายเฉยก็ไม่เกิดประโยชน์ทนเท่าไรสติปัญญาหมุนเตี้ยว้าไปเตี้ยว้าไปเอาไว้มีที่ออกไม่ต้องออกมกจะพุ่งบุกหน้าเลยะจะตายก็ตายข้างหน้าไม่ถอยหลังนี่ความจริงเวลาจะเกิดเกิดขึ้นเวลาจนกรอบนี่สติปัญญาทุ่มลงไปทึ่มไป เมื่อมีทางออกมีแต่ทางสู้อย่างเดียวแล้วสติปัญญาเกิดเราได้หลักสวกวันหนึ่งเท่านั้นทีนี้ความเข้มแข็งความอดทนมันเกิดขึ้นเองความอดความทนทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งชื่อว่าเป็นความดีที่จะสนับสนุนสติปัญญาให้เป็นเครื่องแก้ที่เหลือแล้วมาพร้อมๆกันนี่เป็นหลักสําคัญเราสอนหูเพื่อนสอนด้วยความจริงใจ เราเคยปฏิบัติมาอย่างไรเอานิสัยนั่นแหละมาสอนหมู่เพื่อนเพราะเคยได้ผลอย่างนั้นจะสอนแต่อ้อยๆอะไรนะจะจะเป็นไปอะไรนี้เราไม่เคยได้ผลได้ประโยชน์เคยปฏิบัติมาเป็นอย่างนั้นธรรมนาธรรมนาบางทีเราเราทําให้ยังต้องคิดถึงหมู่ถึงเพื่อนแล้วเอามาวินิจฉัยไข้ควรดูเฮ้เวลาอยู่กับหมู่เพื่อนในขณะที่อยู่กับพ่อแม่ผู้พกิการแบบเราตอนที่จิตของเรายังไม่ได้หลักได้เกีรติอะไรเลย,เลย กำลังฟุ้งเฟอ้อเหิอมบุ้นมาทั้งทั้งกินมุ่งไปหาของกินกับท่านแต่กิเลสมันไม่ได้มุ่งหาของกินกับเรามันก็เดินตามแถวกิเลสม่อเป็นเช่นนั้นไปอยู่กับท่าน,ม,นามั้เขาฟุ้งซ่านฟุ้งวายอยู่อย่างนั้นเป็นพืนเป็นไฟอยู่ภายในตัวเองมันน่าหอาจจะตายไปแต่ก็จะทํไงมันจุดพิสัยเราก็พยายามทำความภาคความเพียรกลางคืนบางคืนไม่นอนฟานตลอดล่งเดินอย่างก,กรมอ้าวมันต้องไปถันถันฟาดจนเคี้ยง นั่นแหลแล้วมันก็ไม่เรื่องต้องให้คิดหมู่ดูหมู่เพื่อนหมู่เพื่อนนั่งทํานั่งทํานี่ป๊อกปอกแป๊กแป๊ก,ปก,ปกไปอยู่ธรรมดา,าหมู่เพื่อนท่านก็ไม่เห็นถ้าพูดถึงเรื่องความภาคเพียนเราดูอาการภายนอกของท่านก็ไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่นะท่านทาไมจึิงมีความอยู่สบายเป็นสุขให้เรานี่ความภาคเพียนก็แฉล้มแดตายแต่ธรรมาจิตใจเราถึงร้อนเหมือนเดนนือดเหมือนไฟนี่เรา จะเอาแบบท่านมาใช้จะเป็นยังไงความสอบความแสวงหาความเทียบหาเหตุหาผลหาหลักความจริงมันคิดนะจิตมาทดลองดูวันสองพันอู้ยิกิเลสมันยิ่งโหมหน้าเข้ามาไม่ทราบว่าทางด้านไหนต่อด้านไหนโอ้ยไม่ได้นั่นอะไรนะจีตน,นะเราลองทดลองดูนี่ยิ่งเป็นการหมอสอกกิเลสให้มันเหยียบย่ำทำลายเป็นอย่างนี้ไม่ห้นี่สัยเรา วิเลตมันไม่เพราะว่าวิเลตมันมันมันไม่สงบุ้วยวิธีนี้ก็ฟิตทันทีกลับหลังปับทันทีอย่างนั้นล่ะที่เป็นอย่างนั้นเรื่องความเปลี่ยนหรือเฉยไม่เคยไม่อยู่รู้ทาไมเอากันเลยนนนมันยากนิสัยของเรามันยากเราก็พูดมันยากต้องหนักสำหรับผมเรียนนี่หนักมากหากว่าจะทำรูคาทำาไปธรรมดาาอยู่ไป ไปนอนไปคุยกันไปกหมหูกอนแล้วท่านนั้นนมันไม่ได้เรื่องเหมือนเหมือนกับวัดตรลุมบอลหันหน้าหนีไม่ได้หลับตาพิษย้อนหมัดมาแล้วหมัดยีเหล็กมันเร็วยิ่งกว่าอะไรต้องเลหมุนกันติ้วที่ไม่เอาเนี่ยนิสัยอย่างนั้นไม่ได้แล้วกับเรานี่ไม่สมควรกันเรามันอยากเอาก็เอาขั้นขั้นอยากตามเรื่องของเราเนี่ยมันก็ฟาดมันไปตามเรื่องนั้น,นเมื่อเป็นเช่นนั้น ซึ่งเราดําเนินมาโดยตลอดมันมีแต่วิธีการ่างนี้ทางนั้นแล้วจะมาสอนหมู่เพื่อนให้รุ่นรุ่เดินดอนเราเอานะาดีนะอย่างนั้นอย่างนี้ผมสอนไม่ได้นั่นคือทให้เข้าใจในเรื่องครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นอาจารย์สอนหมู่คณะมีท่านอาจารย์มั่นเป็นต้นเผ็ดร้อนมากทีเดียวเราพยายามสืบสอบตั้งแต่ท่านดําเนินปฏิบัติาเบื้องต้นมาเรื่อยมาหมู่เพื่อน ทั้งหลายอาศัยอยู่กับท่านที่ล้สี่สิบห้าสิบนู่นน่ะไม่ใช่น้อยนะในเบื้องต้นที่ท่านยังไม่ได้ไปีังหม่ท่านเผ็ดร้อนมากทีเดียวไล่ข่านหนีนี่มากมายหลวงในมาสะเกิรกลางๆมาทำมาติผิดประพาแล้วท่านไลยย่หนีเลยคำว่าไล่หนีนึ่งคือท่านลำานานหมายต้งออกสิบที่เขาบทวินยัยเยียวยาไม่ได้หรือเข้าสงฆ์ไม่ได้ไม่ได้หมายอย่างนั้นท่าน,นํำคานธรรมดาเลยคือไม่อยากเห็น อุดอาดเหนื่อยล้าผิดนั่นพลาดนี่เ้วอยความไม่ตั้งใจเผลอเผลอเลอะเลอะเมอเมอมองมองอะไรอย่างงี้ไล่หนีเรื่ยเรื่อยนี่เราทราบมาโดยลำดับลหดันั่ฟังที่ท่านเป็นยังไงถ้าท่านไม่ใช่บุคคลประเภทนั้นท่านเอากินเอาจังทุกอย่างเมื่อเป็นเช่นนั้นกิริยาที่ออกมาก็ออกมาจากนิสัยจึงต้องแสดงอย่างเด็ดเด็ดเ็เ็มร้อนร้อนอยู่เสมอถึงกระทั่ง ท่านมาภาพมีนิสัยการอย่างนั้นด้วยมาแต่นี้ละเออเออยังไม่มีเพราะท่านไม่เห็นคุณค่าของความเออเอ,อ,อ,อว่าจะเป็นอัจเป็นธรรมให้แก่ีิเดคนได้มีเรื่องขนาดภาาทางมงไปขนาดพิเลดนั่นเองปลุกใจผูมาศึกษาให้มีกำลังทางจังขาเนี่หมาฟังเียออเข็บด้อนขนาดไหน สอนพ่าสอนเน้นดูท่าดูเน้นนี่แรกเลยฮะเพราะนิสัยท่านเ่างกัน,นเอากินเอาจังเด็ดเดียวอาถรรพ์ทำความเพียรนวันหนึ่งมีทําทันก็ไม่สามแห่งก็มีฉันหารเสร็จแล้วประเดินสายนี้จกนกระทั่งนู่นเที่ยงหยุดแล้วพักพ่อนนอยแล้วตอนบ่ายลงเดินกรมสายนี้จนค่ำบูชาพระพุทธบูชาพระธรรม อาที่พอตกมืดมาเดินย่คลงอีกสายหนึ่งมีบูชาพระสงฆ์เอาทีงเอาจางคาดเกลื่อนไม่ได้เป็นเอาท่าย,ยางนั้นนั่นเอาอยู่ท่านมีความสัตย์ความจริงทุกก็ทุกยอมรับว่าทุกแต่ไม่ถอยในการแก้กิเลสเพราะกิเลสท่านทำให้เกิดทุกนี่แลวการแก้กิเลสมันจะไม่มีทุกบ้างยังไงมันต้องมีเป็นธรรมดาเอาที่เอาอจาน เขาดูถูกอย่อาย้ำศาสนาก็าดูถูกอย่ยาย้ำเราผู้ปฏิบัติไม่โกงตามหลักทำหลักขึ้นันทำที่หน้าดูถูกหน้าตำหนิเขาจึงตำหนิเราจะไปตำตำหนิเขาหรือรว่าเขาทีเดียวมันไม่ถูกเราต้องเล็งตัวเราถ้าเราดีอยู่แล้วเขาจะตำหนิมาสักกี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนปากก็ถทามเธอะมันเป็นลมปากตอน,นนั้นแหละมันไม่เลยมากระเทอือนเราเพราะเราดีอยู่แล้วมันจะถูกได้สำคัญที่เรานี่เป็นผู้ที่รู้เรื่องอะไรยิ่งกว่าใครในตัวของเราเองพยายาม จะไขตรงนี้การพิจารณาก็ให้ย้ำแล้วย้ำเล่าดูให้เห็นชัดเจนในขณะที่จะพิจารณาทางด้านปัญญาท่เที่ยวกรรมฐา,านข้างบนข้างล่างอางในสกลนาการขึ้นเบื้องบนลงเบื้องล่างด้านขวางสถานกลางาร,รอบไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนมีเข้าใจไม่ให้มันหนีจากนี้นนไปในเที่ยวไปพอแล้วเที่ยวตรงรอบโลกธาตุอนี้เกิดประโยชน์อะไรที่นี่เที่ยวรอบธาตุรอบขันอันนี้ ซึ่งเป็นกองวัตตะใหญ่โตขนาดไหนมันเคยสะสมมาเป็นเวลานานจะเที่ยวรอบวัตตจักรซึ่งมีอยู่ในขานานี้ด้วยสติด้วยปัญญารัธาความเปลี่ยนของเรานะบังคับลงไปวามันไปไหนมันจะพ้นไปได้อย่างไงเราเคยเห็นผลแล้วในการบังคับจิตอย่างโลดผลเอาเป็นก็เป็นตายก็ตายมันจะไปไหนว่าที่ที่พอตั้งท่าวเอาคิดไปไหนเอาไปที่วะบางทีตามนะเอาอาจะคิดเอาคิดอดอกมา พอที่มาพับจับปุ๊บเลยตามกันค้นกันทิ้งนากันชี้เจังเหตุผลน้นมันราบทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งจิตยอมจำนนอ้าวจะไปไหนอีกหรือถอยเข้ามาถอยเข้ามาถอยเข้ามาเข้ามาถึงร่างกายกันลบุญจาร่างกายทีหนึ่งหมุนติ้ยลงเลยนั่นมันพ้นความทรมานไม่ได้เพราะจิตมันผ่าผลเรื่องการพึ่ปฏิบัติเรื่องความภาพเพียรต้องผ่าผล้ดยการสติปัญญาต้องผ่าผลไม่เช่นนั้นไม่ทันกับที่เด็ตัวผ่าผล ขี้เล็ดหนักมือแล้วต้องหนักมือยิ่งกว่าขี้เล็กที่เล็ถึงป็งเหมาะถ้าเพียงเสมอกันก็นเ,เพียงย้ำๆันไปเท่า,า,ทานั้นต้องหนักกว่าขี้เล็กขี้เล็กก็เหมาะนี่ก็ได้เห็นเหตุเห็นผลประการหนึ่งแล้วอ๋อยินนี่พ้นจากการฝึกการทรมานไม่ได้มันจะพยศขนาดไหนก็เถอถ้าลงได้ตั้งท่าพยายามที่จะทรมานกันแล้วพ้นไปไม่ได้ช่วยชัดถนัดใจเพราะได้ทำแล้วและได้เห็นผลอย่างนี้ประจักษ์แล้ว เป็นขักขีพยายนอะหาอุบายพิจารณาเลเวลาจะพิจารณาทางด้านธัรมดาก็หาอุบายพลิกแ,แปลงเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่เรียกว่าปัญญาีมีแต่ครูบาอาจารย์ยิบยื่นให้หยิบยื่นให้แล้วหลุดไม้หลุดมือไปเขาไม่ได้เรื่องในเวาเจ้าจของคิดเองก็ไม่ได้เวลาท่านสอนก็ยึดออกไปไม่ได้มันจะได้ไประโยชน์อะไรถึงข้าที่จะทําให้มันสมาธิ เ้ามันอยู่ในนี้มันไม่เป็นสมาธิในจิตโดยเฉพาะมันเป็นสมาธิอยู่ภายในร่างกายไม่ให้มันหนีเนี่ยบังคับอยู่ในส่วนร่างกายนีนมันเป็นสมาธิอยู่ในขั้นนี้ขั้นร่างกายขั้นธาตุขั้นฐานแล้วนี้เอาฉะนั้นเข้าไปในเป็นสมาธิอยู่ภายในจิตสงบแน่นมีหลายภักหลายตอนโดยอุบายปัญญาของเราในพิจารณาทุกวันนี้อายุขนาดนี้มันยิ่งเป็นเตุในพิจารณา ให้ควรเทียบเทียงเหตุผลถึงเรื่องโลกเรื่องธรรมเรื่องผูกคนสัตว์ทั้งหลายมันไม่อยู่แล้วจิตถึงเวลานจะพิจารณานันแยกแยกเสมอ,อถึงเรื่องสาระสาคัญในโลกนี้ที่โลกทั้งหลายอยู่กันดูกันยังไงทําไมจึงเทิดจึงเพลินกันนั่นหนาไม่ลืมไม่รู้เนื้อรู้ตัวลืมเนื้อลืมตัวอยู่ทั้งแก่ทั้งหนุ่มทั้งเด็กทั้งเปใ่ญยทั้งเพศหญิงเพศชายแม้จะสุดเพศข้าบวชก็ตัวเกิง ไปคนละทิศทางมันเป็นข้อเหตุปโลกนี่มันจึงได้ปิดก้องคณะนักหนามาพิจารณาแยกเทียนแยกนู้นแยกนี้ไปถึงวัตถุต่างๆไปหมดจนถึงเงินถึงทองเข้าของสมบัติเป็นแต่เหรียญเพชรนินจินดามาพิจารณาทั้งหมดมันก็มีตั้งแต่เรื่องแร่คาตุี่ส้างทุกขังตาเป็นวัตถุอันหนึ่งหนึ่งเท่านั้นมันจึงมีคุณค่าเหนือกันอะไรนักหนาตามหลักธรรมชาติเลย มันก็เป็นอย่างนั้นแล้วท่านมืออาจจะต้องติดกันอำนากหนาอืมตรงนี้อยากเจริญเจริญย่างทุ่มมือเท้าที่าม่าการเขามาขอพรสองคนที่มาจากนครปฐมอ่ะขอพรในการค้าขายมีความเจริญเนาะมันเจริญจิตใจที่อยากให้ต้งไปเจริญทางการค้าการขายหัวใจไม่อยากให้เจริญมากเลยนี่ปัญหาก็ไปแล้วหัวใจเจริญเท่าน่ะถ้าลงหัวใจเจริญเนี่ยอะไรจะเจริญอะไรจะเสื่อมมันไม่วิตกวิจารมันสบาอยู่ตลอดับเวลาถ้งหัวใจเจริญแต่หัวใจมัน มม่มีความเจริญมีแต่ความเสื่อมมีแต่เป็นฟืนเป็นไฟอะไรจะเจริญก็เธอมันไม่พ้นจากไฟเขาตัวอีกตลอดเวลานั่นแหละรักอย่างนี้อย่างนี้พิจนาเต็มความสามารถนั่นแหละถึงเวลาจะพิจานามเอาจริงเอาจังนั่งคณเดียวนีเงียบแต่นี้จิตมันเหมือนทำน้ำพับน้ำคือมันไหลมันละเอียดละออมมันแยกมันแยกมันไปทั่วโลกอั้งห้า่ะว่าสว่างจะเอาประโยชน์อะไรก็ไม่ใช่นะ มันผิดกันกับแต่ก่อนแต่ก่อนพิจารณาอะไรนี่มันจะเพื่อจะถอดสะถอนจะแก้จะขายจะตัดจะฟันมันขาดสะบั้นมาแต่คนเพราะสิ่งนั้นมันเป็นข้าศึกทางนั้นกับกิจที่เป็นสิ่งที่มีอยู่ภายในกิตนี้เป็นข้าศึกเมื่อข้าศึกข้างในข้างนอกมันเข้าประสานกันแล้วมันก็เหมือนกับไฟกับเชื้อนั่นเองเมื่อเข้าประสานกันแล้วป้ามันก็เป็นปืนเป็นไฟขึ้นมาเราก็ต้องพิจารณาอย่างนั้นไม่มีเวลาพิจารณาแยกแยะตามหลักความจริงธรรมดาธรรมดาทีนี้มีโอกาสแล้วมันก็เป็นขน้างาันเีย อยู่คนเดียวไปคนเดียวเดินมินธ่ามานี่เหมือนกันเพราะยิงไม่เกี่ยวข้องกับหมู่เพื่อนมีใครเดินตามหลังทุกที่มันพิจารณาไม่สะดวกมันเป็นทางเจริญกิของเรานี่เองไม่คุ้นกับอะไรไม่คุ้นกับใครทั้งนั้นแม้แต่ธาตุขันธ์้อยู่ด้วยกันก็ไม่เห็นคุ้นกันไม่ว่าอะไรกับตึกไปคุ้นกับผู้ใดหากเวลาจะพิจารณาทำในแงยใดนี่มันก็สะดวกเดินไปกําหนดไปพิจารณาไปเรื่อย มันรื่นเริงบนเทินปัญญจิตพอได้ความได้ความแล้วมันก็ปวนปล่อยปล่อยปล่อยไปเรื่อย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 เรื่องพิจารณาเรื่องโลกเป็นโลกใครก็อยากเป็นไปเจริญเจริญการค้าการขายเจริญเงินเงินทองอืการทํามาหากิงขี้มีความเจริญเจริญด้วยยศถาบรรดาศักดิ์เจริญด้วยความมีหน้ามีตาเ นี้แต่อยากเจริญแต่นั้นหัวใจไม่เคยคำนึงที่อยากให้มันเจริญซึ่งเป็นจุดใหญ่จุดสำคัญแท้ๆแห่งความเจริญแห่งความเหมาะสมแห่งความสมหวังไม่สนใจอยากจะให้เจริญน,นี้แต่อยากให้นั้นเจริญนี่เจริญมันเป็นความสุขขนาดความเป็นความสุขอะไรบ้างมันมีแต่เคยแต่เมาเผาส่วน,นั่นแหละคือหาเก่าในที่ไม่ขานี่ยกมาเป็นสัศน์อื่นเพื่อในขณที่เป็นงา โลกั้งหลายต้องการความจเจริญด้วยวัตถุนั้นนัตถุนี้อนาก็ามีสักกี่ร้อยกี่พันแปลงตึกรามบ้านช่องขึ้นมีสัก,กี่ร้อยกี่พันชั้นมีสักกี่แห่งมีตลาดราดเลเต็มไปหมดโรงแรมโรงแรวแถวนะมีตั้งแตดของเจ้าของทั้งหมดไปที่ไหนม่มีแต่ของทั้งหมดทั้งแผ่นดินนี่ลอยเจริญเจริญมันบ้าวัตถุมทุนทงการเินมันเป็นบ้าเลแล้วหาความสุขได้ยังไงมันไม่ได้ มหลงอารมณ์ไปให้เยหลงลมไปอารมณ์แต่ใจมันไม่เจริญนะแต่มีเท่าไรมันก็เท่านั้นะไม่มีเกิดประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้นใจจะมีของสําคัญพยายามปรับปรุงจ,จิตใจโลกถ้าว่ามีทำภายในจิตใจแล้ววัตถุเจริญภายในจิตใจก็เจริญวัตถุเหล่านั้นสมบัติเหล่านั้นก็เป็นประโยชน์แก่ผู้มีธรรมอันเจริญภายในจิตใจหรือผู้มีธรรมในใจ สมก็มีสมัครแทนธรรมนมีธรรมแล้วเขา่ังว่ามี่เราไม่ได้มุ่งอะไรกับเรื่องโลกอรื่องสารนั้นมีจะ่จะทำจิตใจให้เจริญอย่างเดียวเท่านั้นทําไมมันจึงเป็นไปไม่ได้การปฏิบัติศาสนาเพื่อความเจริญของใจล้นวนๆภาคปฏิบัติเจสามาักขาทันตาตัดโจเป็นต้นเมื่ตั้งแต่อุบายวิธีการนึกง,งานที่จะทาําจิตใจให้มีความเจริญขึ้นทําไมจิตใจไม่เจริญมันเป็นเพราะอะไรถ้าไม่ใช่เพราะความขี้เกียจขี้านอ่อนแอ ความสะเท่ามากง่ายเข้ามาเหยียบย่ำทำลายอยู่ตลอดเวลาจนกลายเป็นนิสัยเข้ามาบวชแล้วก็ไม่ปล่อยไม่ละนิสัยอันเป็นที่เลสนาสวานันแล้วเอาเข้ามาเหยียบย่ำทำลายหัวใจของพราอยู่มันในเรื่องอะไรทำไมไม่เอานิสัยระเจ้ามาทายนิสัยของสาวกมาทายท่านเปลี่ยนแต้โหมดมาจากพระราชาเจรอนจะเป็นเศรษฐีกระดุมพีพระระชามหาษัตย์พอก้าวเข้ามาสู่วงพระศาสนาเนี่ยบรรดาชางบมดใน ในศาสนาแล้วดําเนินการหน้าที่น,นั้นเลยด้วยความมุ่งมั่นอดทนต่อสิตการของตนคือความพ้นคือความหลุดพ้น,ท,นท่านจึงหลุดไปพ้นไปพ้นไปพ้นไปไเรื่อยๆนั่นผลปรากฏขึ้นมาจิตไม่จะเดินมันจะพ้นได้หดรือพ้นจากกิเลสได้หรือจิตต้องเจริญเจริญเป็นลนำ,นำดับจกนกระทั่งถึงเจริญเต็มที่แล้วปล่อยวางได้โดยทิ้นเฉยท่อใจาเป็นของน้ำพันเลิศด้วยใจตากทั้งหลาย มนุษย์ทหารเลิศด้วยใจคู่จิงที่อย่างมีใจเป็นน้ำพันดูที่จุดนี้อย่าละอย่าถอนยอย่าปล่อยอย่าวางอย่าเหยียบด้ามทาลายจุดนี้ไปอย่ามองข้ามไปให้ดูให้ดีตรงนี้เป็นจุดที่เจริญที่เหมาะสมที่สุดถูกต้องที่สุดตามหลักธรรมหรือตามหลักแห่งความถูกต้องทั้งหลายที่บรรดาลน,นักปราชญ์ทั้งหลายที่ท่านได้รู้แล้วเห็นแล้วท่านสอนลงในจุดนี้ พากันจับจุดนี้ให้ดีอย่าเห็นสิ่งใดวิเศษวิโสยิ่งกวัาใจซึ่งจะทําให้วิเศษขึ้นมาได้<ม>เอาแค่นี้ท่านปัญญาอธิบายครับ